ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
เรื่องการอ่านกาพย์ยานี 11 ฟังใด ได้รู้เรื่องก็ปราดเปรื่องปรีชาชาญ เปรียบลิ้นชินน้ำตาล รู้รสหวาน สาบสั่นใจ ฟังใด ไม่รู้ความวิชาสามจะงามชะไหน เปรียบจะว่า ตักใดใด ไปรู้รส หมดทั้งมวล